สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอมาแนะนำร้านอะไหล่ยนต์คาร์เซ็นเตอร์นะคะ ร้านของเราอยู่ปากซอยลำลูกกา 45 มาได้จาก 2 ช่องทางนะคะ ทางดอนเมืองวิภาวดีเนาะ จะมาทางธูปะเตมีย์ตามป้ายได้เลยจ้า เลี้ยวเข้ามาทางสะพานใหม่นะคะ แล้วก็โค้งซ้ายมาทางลำลูกกาค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้ามาจากทางมอเตอร์เวย์นะคะ บางนา บางปะอิน เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ลงทางด่วนลำลูกกาตามรูปได้เลยจ้า แล้วก็โค้งซ้ายออกลำลูกกานะคะ แล้วก็มันจะมีแยกออกทางพหลโยธินนะคะ ตรงมาตามทางค่ะ สังเกตฝั่งขวามือถ้าเห็นป้ายสีส้มๆแบบนี้นะคะ เตรียมตัวกลับรถได้เลย แล้วก็ชะลอชิดซ้ายนะคะ ตรงมาไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ จะเจอทางเข้าแบบนี้เลยสีส้มนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาในร้านได้เลย ร้านของเรานะคะนำเข้าอะไหล่รถยนต์โดยตรงนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นอะไหล่รถเก๋งนะคะ ส่วนมากเลยเนี่ยจะมีเป็นของนิสสันเยอะนะคะ แต่ว่าจริงๆมีทุกยี่ห้อเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถเดินเข้ามาชมก่อนได้เลยนะคะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ในร้านของเรานะคะ มีตั้งแต่ชิ้นเล็กยันชิ้นใหญ่เลย ชิ้นเล็กเซ็นเซอร์ ชิ้นเล็กจ้อยๆ พลาสติกนู่นนี่ซุ้มล้อ วิทยุ เบาะรถยนต์ หรือว่าจะไปถึงชิ้นใหญ่สั่งเป็นหัวตัดสำหรับลูกค้าที่เป็นรถยุโรปสนใจจะสั่งรถอะไรอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดกรณีที่เรารักรถรุ่นนั้น อยากจะบูรณะ อยากจะเก็บรักษานะคะ สามารถทักแชทแคปรูปรถปัจจุบันอยากได้สเปคแบบไหนญี่ปุ่นอาจจะมีสเปคที่ แรงกว่าอะไรแบบนี้นะคะ สามารถทักแชทสอบถามก่อนได้เลย ช่วงล่างกันชนหน้า เป็นกล่องเครื่องกล่องรายละเอียด กล่องอีโม พลาสติกต่างๆ แล้วก็กระจกมองข้างประตู ภายในเบาะแบบนี้นะคะท่อไอเสียมีแยกขายหมดเลยนะคะ บางรุ่นกรณีที่รถบางอย่างไม่เหมือนกัน แต่อาจจะใช้ร่วมกันได้นะ ยังไงลูกค้าลอง ดูเบอร์จากในแชทนะคะ หรือว่าทัก LINE แอดมาก่อนได้เลย ส่งรูปมา ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทุกจังหวัดทุกอำเภอนะคะ หรือว่ามาหน้าร้านก็มีบริการใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวางเครื่อง ใส่อะไหล่ชิ้นต่างๆนะคะ พวงมาลัยแบบในรูปนะคะ สินค้าทุกชิ้นในร้านมีรับประกันทุกชิ้นนะคะ ทางร้านจะมีการถ่ายรูป แล้วก็เทสการใช้งานเบื้องต้นก่อนจัดส่งนะคะ กรณีที่ลูกค้าเอาไปแล้วใช้ไม่ได้สามารถทักแชทตามรายละเอียดตามหน้าแชทในนี้ได้เลยนะ ขอบคุณมากนะคะ